ไหนท้อง ท้อง พูดสิ
เต ตูดูตูตู
นม
นม
แขน
เกา
ขา
กา
แก้ม
จับ
แก้ม
กา
จมูก
อืม
ตา
ตา
หัว ผม ผมก่อน ผม ปาก
ปะ
ตา ตา
ปา
คิ้ว
เกา
หู หู
ไอ
เอียเหรอ เอ้ย เก่งมาก ท้อง
โดย
เข่า
แก้ วตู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 
เข่า อันนี้ก็หาจะจูๆเลยเนี่ยเข่า
ตูตู เตา
แม่
เหยแม่
ใกล้
แม่กำ
ใกล้กัน ใกล้
ใจ
รัก รักกัน แม่ มาก มากเลย มาก กับ
กับ
มัม
กับน้ำ
ไม้
น้ำนี่จ้า
ปู
เต ตู
ปลา
ตู
ปลา
ปา
ยาย
ไอ ใจ
กวาง
เก้า
แก้ว
เก้า
ป้า
เก้าเก้า
ป้า
เก้าเก้าให้
<laughs> มั่วแล้วเนี่ย มั่วแล้ว
เก้าเก้า